เอ้า ผมหาย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Bed Wars กันนะคะ ไต่แรงค์ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไต่แล้ว แต่ว่ามันไต่ลงมันไม่ได้ไต่ขึ้นอ่ะ มันจะ60ดาวแล้วนะ แต่ว่ามันแพ้ชนะ เอ้า หัวหายไปไหนอ่ะ ผมหาย เออ ช่างมัน ก็คือ โอ้โห หัวใสเลย ก็คือคลิปที่แล้วเราเล่นจนถึง61ดาว แล้วก็เจ้าของไอดีเขาก็เล่นจน69เฮ้ย แต่เราเล่นแล้วแรงลดเลยเหรอ อุยตายแล้ว แล้วเราก็ได้เล่นไอดีเขาแล้วก็แรงลดไป67ดาว เหลือ67ดาวจาก69ดาว โอ้ my god เราจะมาแก้ตัวกันนะคะ เกมนี้เราจะไม่ใส่หูฟัง มันก็จะไม่ มีอะไรมาขัดขวางมือเราในการกดแล้วนะคะ ก็คือจะเล่นเต็มที่ เสียงออกมาจะเป็นยังไงก็ช่างมันเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ระวังหูท่านดับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มา ระหว่างเทมมี่กับหูคนดูอันไหนจะดับก่อนกัน ทำไมต้องพูด เงียบๆล่ะไม่มีเสียง ตกใจหมดว่าใครต่อมา มา เราก็ต้องกันเตียง แต่อาการก็ยังมีอยู่นะ นี่เพื่อนเรายังตึง เอ้ย กดไม่ติด คือแค้นตัวเอง คือ นี่ขอละ ใครมีวิธีการแก้ในการกดเดินไม่ติด แล้วมันกลายเป็นหันหัวช่วยบอกบุญที ไม่ไหวจะทน โอ้โห สุดยอดแต่ละคน มีแต่ฉันที่ยังคงอยู่ อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเอ้ย ใครเนี่ย เบรซี่เอ้ย เพื่อน เราจะทำตัวให้มีประโยชน์นะ เราจะไปแล้ว เฮ้ย ใครต่อมา ห้ามตก แค่เดินยังจะเดิน เนี่ย เห็นใช่ไหมหลายครั้งแล้ว เอา ถ้าโดดไปเราก็จะไม่ตายถูกไหม เพราะเรามี ธนูก็แล้วกัน ใช้ธนูก่อน เพื่อนก็ฆ่าได้แล้ว สุดยอด เต็งค้าง ตายซะฟ้า เออ แดงคิวเราโอะ เอ้า เฮ้ยเพื่อนรัดคิวอะ โอ้เพื่อนนะไม่น่าเลย เราจะทำยังไงอะกับแดงตัวนี้ เหลือแดง2ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไป ปล่อยเพื่อนเขาไป มันเล่นอัพแน่นอน กดค้างได้ก็ตอนนี้ ไม่ตกอ่ะ นายยังรอดได้ยังไง ว้าวเพื่อน ทำไมนายตึงจังแดง เฮ้ยผมจะตายแล้วแดงแดงเอ้ยเพื่อนสู้มันเพื่อนเพื่อนเพื่อนตีมันตีมันเพื่อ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 นสู้มัน นะแล้วทำไมเด็กอ๋อเหลือ1ตัว สุดยอดเพื่อน เพื่อนที่รัดคิวฉัน ขอบคุณมากที่นายช่วยชีวิตฉันถึงแม้รู้นายไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉัน เพื่อนนายทำได้ยังไงอะ นายเช็คออกนายฆ่ามันได้ยังไง เราต้องกู้คืนดาวของ ผู้ว่าจ้างของเราก่อนนะ68ดาว ตายเล่นยังไงให้ลงแรงลงแรงของแท้เอ้ยเล่นยังไงให้ลงแรงแปลว่าอะไรเล่นยังไงให้แรงลด ลงแรง ชนะ1เกมได้1คิวถูกไหม1คิวใช่ไหมเมื่อกี้จำไม่ได้ที่แน่คือ ไม่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่เราต้องเอาดาวคืนมาให้ได้นะเนี่ยอยู่วิกฤต68ดาวอยู่เลยทำไมอ่ะ มันเราเล่นแพ้เยอะขนาดนั้นถึงขั้นแต่มันก็เยอะนะต้องครึ่งชั่วโมงก็แพ้หมดเลยอ่ะ นี่คือเราเล่นจริงจังเพราะฉะนั้น นี่หรือจริงๆแล้วควรต้องแบบเปิดไมค์พูดแล้วเล่นแบบ ที่มัน เป็นเสียงระบบเลยไม่ต้องมีเสียงพูดเรา แบบนั้นมันก็จะเล่นได้ง่ายกว่า แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังใส่หูฟังเล่นได้อยู่เลยแล้วทำไมครั้งนี้ทำไมมันไม่ได้มันไม่เกี่ยวถูกไหมล่ะ กันเตียงกันเตียงกันเตียงทีมงานเรา เราเป็นสีฟ้าโอเค สีฟ้า เพื่อนเราก็ไปหมดแล้วตอนนี้มีแค่เราอยู่ที่ฐาน เฮ้ยเราจะไม่ปิดสิปิดทำไมมันก็จะเดินยาก โอเค เราไป ที่ไหนดี เขียว เหลือง ใครน่ะ เพื่อน อุ้ย นายเก่งจังเลยอ่ะ เราไม่เห็นเลยนะน่ะ ถ้านายไม่เดินมา สุดยอดนาย เดี๋ยวเราต้องทำตัวมีประโยชน์ เพื่อนอยู่เหลือง ต้องไปทุบเตียงเหลืองนะ ระเบิด พร้อมกับ ที่ขุด ไป ทำตัวมีประโยชน์ อุ้ย สุดยอด อ้าว เดี๋ยวนะ เหลืองมันตายแล้วนี่หว่า ไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปเขียว ไปเขียว เฮ้ย เขียว ไม่ได้การละ เอ้า สู้ได้อยู่แล้วทิมมี่ ทำไมจะสู้ไม่ได้ ขอแค่ไม่กดโดนกล่องก็พอ โอ้โห โดดเป็นจิงโจ้ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ เล่น เนี่ยจริงๆก็เล่นได้ อย่าไปกลัว ไม่นะ เพื่อนเราตายเหรอ ทำไมเพื่อนเหลือ3คน เรากำลังไปช่วยนะเพื่อน เพื่อนนายไหวไหม ไหวแหละ มันเพิ่งเกิดตัวนั้นอะ เหลือตัวไหนเนี่ย ตรงไหนอยู่กลาง แดงกับเขียว ตาย สู้ได้ สู้ได้คุณนี่ เดี๋ยวข้างบน แต่ว่ามันเห็นตรงนั้น ตรงนั้นคือ เฮ้ย นายทำร้ายเพื่อนเราอยู่เหรอ หยุดนะ ตายไปซะ ตาย ใครจะตายก่อนกัน ไม่ตาย เราต้องไม่ตาย เราต้องไม่ตาย นายกล้าดีทำเพื่อนเราได้ไง เอาเพื่อนเราหาย เอ้า เพื่อนนายตายเหรอ เพื่อนนายตกตายเหรอ เอ้า เหลือเขียว2ตัว เอาเหลือเรา นายเล่นเอาแค่แรงเนี่ยนะ แล้วนายไม่เล่นให้สุดเรา เหลืออยู่ตรงไหน อยู่นู่น โอ๊ย ล่องหนต่างหาก มา อยู่ไหนอ่ะ จะตาย สติ เฮ้ย ทำไมนายล่องหน อุ้ย เราก็เล่นได้นี่นะ อยู่ไหนอีกหนึ่งตัว อยู่ตรงนู้น นิ่งด้วยใช่ไหม ไปไปไป เล่นได้นี่นาโถเราก็หัวร้อนมาตั้งนาน ไหนอ่ะ อ๋อ อยู่บนนั้น นาย โดดลงมานี่มา เขียวมานี่มา ระเบิด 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 ออกเกมเหรอ หรือเรายิงไม่โดน อ๋อ มันปิด โถยิงอยู่ตั้งนาน ดูซิวันนี้เราจะได้ที่หนึ่งไหม จะได้ที่หนึ่งไหม จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า เอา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  เกือบแล้วนะ ว้าว 5 คิว 69 ดาวเท่าเดิมแล้วนะ เกมนี้ต้องชนะอีกรอบนึงนะ ขอแค่ชนะอีกรอบเราจะพอเลย แค่นั้นแหละ ลมหายใจเข้า แต่ถ้าเล่นอย่างนี้มันก็เล่นได้ใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้คือใจเต้นไม่ไหวแบบ ตุบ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 อย่างเงี้ยเลย อีกแค่1ดาวขอร้อง 1ดาวให้70พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นต่อให้ได้แบบ80 90 100อ่ะ คือเราเล่นวันเว้นวันแบบเล่นไม่ค่อยบ่อยไง ก็อยากจะเล่นให้ครั้งละได้เยอะๆ แต่ว่ามัน ก็ ดูไง ก็ไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าแบบ1แบตหมด 2คือ ก็ต้องทำอย่างอื่นด้วย ถ้าเกิดเล่นทั้งวันมันก็ไม่ไหวนึกออกใช่ไหม ก็เลยดาวมันเลยขึ้นช้า แต่ว่าคนที่จ้างเขาบอกว่า ครบ500ดาวเมื่อไหร่ก็ ให้เงินเมื่อนั้น ดูแล้วเขารวยจริงนะ เพราะเขาเติม ID นี้เพิ่มด้วยอะ เพราะฉะนั้นโอกาสบิดอาจจะน้อย เสียงอะไร อุยตาย อุยตาย อุยตายพี่ค่ะ ตีให้โดน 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 ใครเป็นใคร ใครเป็นใคร สู้มันเพื่อน สู้มัน โอ้ สุดยอดเพื่อน นายอย่างตึงเลย ไม่มีนายนี่เราตาย เอ้ย แดงมา แดง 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 เพื่อน นายไปไหน เอ้ย เอ้ย หาแดงไม่เจอ โอ้โห โดดเป็นจิงโจ้ ไม่ไหวบอกไม่ไหวนะแบบเนี้ย นายจะเล่นฟาร์มคิวเงินด้วย ตีไม่โดน ตาย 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 เอ้ย ไม่ไหวบอกไม่ไหว <laughs> เพื่อนสู้มัน นายทำได้ เอา มันวิ่งหนีแล้วเพื่อน โอ้ยสเต็ปต่อบล็อกมันตึงเกินไปไหม เพื่อน What the heck ถอยก่อนนะกับผมเพราะผมไม่มีอะไรไปสู้เขา บล็อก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  อะไรมันเป็นหมาใช่ ขอต่อไปฟาร์มที่ โอ้ยคนยังเยอะอยู่เลยเดี๋ยวก่อน เอ้ยใครน่ะ อ๋อเหลือง โอ้โหเพื่อน โดดตายอีก อย่า ล่วงตก ต่อไปกลางก่อน ไปไหนดีทำไงดี ตอนนี้เงินยังเหลือเดี๋ยวก่อน ตรงนี้อาจจะปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยใช่สิปลอดภัยอยู่กลางเลยเนี่ย ซื้อของก่อนแล้วก็กลับไปฐานก่อนนะ339ใครตายอันดับ10ไม่นะเพื่อน เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการขึ้นไปก่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย ขอโทษค่ะเสียวมาก เสียวล่วงไปคุยกับ ใต้โลก มันจะถึงไหม เล็งก่อนนะ อะไรน่ะข้างบนนั้นมัน โอ้ my god แล้วขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยแล้วกัน ใช้สติในการเล่น ตอนนี้ใครตายอันดับ3 2 6 6 7 8 9อุ๊ย อันดับมงคลอัปมงคล เป็นทอง น่ากลัวเดี๋ยวนี้ทีมันปลาสามารถฆ่าคนได้ไหมอ่ะ คือว่าของเป็นทอง อันดับก็ไม่ดีแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ฟาร์มก่อนแล้วกัน ค่อยๆชิวๆลองดับดีแล้วค่อยบวกนะขอว่า ดูว่าไม่ลองมันจะลิขสิทธิ์ใช่มันจะติดลิขสิทธิ์ นินฟาร์มนะ ปะอุ้ยเพื่อนเรา เนี่ยดูดิเขียวมันอ๋อขอโทษเขียวขอโทษนายเราขอโทษเราคิดว่านายแบบ รออันดับดีแล้วนายก็ฆ่าตัวตายเลยอย่างนั้นอ่ะ ธนูเราล่ะ เมื่อกี้มันเห็นตัวอยู่ด้านหลังนั่นน่ะ ไม่ดู จะตายชาติไหนอ๋อตายแล้ว มา เหลืออยู่ฐานไหนน่ะ อยู่ฐานฟ้าเหรอ ตอนนี้คือ 1v1 3 คนนะ ไปหาฟ้ากัน เหมือนมันล่องหนปะ แดงเหรอ แดงกับฟ้า วิ่งไปไหนอ่ะ เอาตีไม่โดนเฉย <laughs> ตีไม่โดน70 ดาวแล้วเย้ เป็นเสียงที่ดีใจแบบเหนื่อยมาก70 ดาวแล้วเย้ <laughs> ดีใจ เนี่ยคือเล่นมาตั้งนานแบบ1 ชั่วโมงขึ้นอะ ขึ้นแบบ1 ชั่วโมงกว่าๆบวกๆเลยอะ70 ดาวได้1 ดาวคิดดู